ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เจข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายจอยเนาะค่ะ คุณยายจอยนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกับน้องเนาะค่ะ ไปกับน้องเพิ่น ไปไกลเนาะค่ะ เขาก็บอกให้กลับมาเนาะค่ะย่านหลงทางเนาะค่ะ ก็ยายจอยก็กลับมาเนาะค่ะกะความฝันของคุณยายจอยสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดเฮากะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันกับคุณยายจอยพร้อมๆกันเนาะคะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะยายจอยค่
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะลูกสาวสวัสดี
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณอาสวัสดีค่ะสาธุ
คุณยายจอยค่ะ
สาธุ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยต้องมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายเนาะค่ะว่าเพิ่นสิฝันจังใดเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ให้คุณยายนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังเลยค่ะ
จ้ามาได้ขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
กับน้องสาว
ฝันว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์
ห่าง ข้างงามงามหัวข้างเข่งนี่กูเคยมาอยู่กูว่าว่าซั่น
อืมค่ะ
จังว่าว่าว่ามันยังอยู่พวกเก่ากูหาไปก่อนอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ข้างเข่งนี่กูเคยมาอยู่กูว่าอยู่เว้ยยังเข่งเก่าอยู่ว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ
กูน้องสาวว่าว่าไปเลยมึงข้างเข่งนี่เคยอาดยางว่าซั่น
อืมค่ะ
อืมยายก็เลย ว่าห่วยบ่แล้วเว้ยเฮาเคยมาแล้วข้างเข่งนี่กูที่มาบอกว่าเมาเฮ็ดหยังก็ในฝันเว้าเถียงก็คืององนะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้แต่ว่าก้อยหอดใจหรอกก็คนก็หลายเขาว่ายายยายไปหยังวะโอ้ยยายมาใจพูนล่ะยายสิเมืองเฮือนครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
ยายคือว่าไกลขึ้นเมื่อทำแม่มันว่ะ
อืม
ไปไกล
ไปไกลมันว่ะยายมาบ่ถือทางเลยยายมาไกลแล้วยายเมื่อจะเด้อมันว่ะ
เขาย่านหลงทาง
แม่น
อ๋อค่ะ
ก็ยังว่ายายจะกำตัวเก่า
ค่ะ
แบบว่าไปไกลล่ะ เขาบอกให้ลุก
แม่น แม่น
อืมลบมา
บานคุณ คุณยายนี่ก็เลยคะนิ่งว่าเลขตัวเก่าสิอยู่จังซี่บ่ค่ะ
แม่น ยายว่ามันยังอยู่
ค่ะ
เพราะว่าคำครั้งเนี่ยนี่มันมันมาคันย้อนหลังมามัน
เขาบอกว่าให้ให้ลบมาทางเก่า
ให้ขึ้นมาจ้ามันว่ามาไกลแล้วได้ยายอะนะ
อืม
ค่ะ
อืม
หลังจากคุณ
ค่ะ
ก็เลยกลับมา
ยายฝันให้งวดก่อนเนาะ ความฝันนั่นก็ เอามาเสี่ยงเบิ่งก็เลยฝันว่าไปจังซี่แม่นบ่
แม่นก็ได้กลับมาคือเก่า
ค่ะได้กลับมาของเก่า
ค่ะ
คิดว่าเลขความฝันเก่านี่สิยังอยู่แม่นบ่
แม่น
ค่ะก็
ค่ะ
แม่น
ยังอยู่
ค่ะ
ยายก็คิดว่ายังอยู่คือเก่าเพราะว่ากลับมาหม่องเก่าดิ
เนาะค่ะค่ะยังอยู่คือเก่า
ค่ะ
มัน
ค่ะ
ค่ะ
บอกให้กลับมาก็เลยกลับมา
ค่ะ
ตัวใดแน่คุณยาย
อัน เลขตัวใหม่บ่
เลขตัวเก่านี่ล่ะค่ะ
เลขตัวเก่าโอ้ยายแห่งแต่สมองตื่นเดี๋ยว
อื
อืม
ม
หลงเบิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่เนาะเลขสามตัวสี่ ศูนย์หก
อืม
ยายจำได้อยู่
สี่
ค่ะ
อืม
สี่ศูนย์หก
เออสี่ศูนย์หก
ค่ะ
บัดนี้ยายก็ว่าให้เป็นเนี่ยสี่สี่หกหกสี่
ค่ะ
ค่ะ
กับเนาะว่าว่าเจ็ดสี่ก็ให้
ค่ะ
อันนี้ไว้แน่ไว้ขึ้นไว้ลงแน่เท่านั้นตัวยายให้ไปก็ให้เพิ่นตัดเอา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
กับเจ็ดสี่กันไว้เนาะคุณยายเนาะ
แม่นจ้ะแม่นนั่นล่ะยายว่าเจ็ดสี่กันไว้นำแน่
กันไว้
ค่ะ
ค่ะ
อืม ก็นั่นให้เพิ่นกลับเอา
ค่ะ
อืม
อื ส่วนตัวใหม่นี่บ่มีเนาะ
อันตัวใหม่นี่ยายก็อยากให้ไปอยู่ยายมากลาง
ค่ะ
อ๋อ
ที่ยายมากลางยายว่าแต่ขี่มอเตอร์ไซค์นะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวใดคุณยาย
คือ หาสอง
ห้าสอง
กับเจ็ดสอง
นี่
เอาสี่สองให้แม่น้ำแน่กันสี่สองให้แม่น้ำแน่เด้อนาง
นี่คือเลขตัว ตัวใหม่เนาะ
สอง กันสี่สอง
ค่ะ
แม่นกันสี่สองแม่นมันก็เลขบ่หลายดอกเนาะ
ค่ะ
ตรงตรงโลด
ค่ะ
ค่ะ
มันก็แล้วแต่เพิ่นดอกละว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ยายว่าเอาตรงตรงซะยายมากลางเด้อตัวเลขตัว
ค่ะ
ตัวนี้ล่างเนาะ
ตัว งานยายมากลางเด้อ
อ๋อค่ะค่ะ
ห้าสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสองสี่
ห้าสอง
สี่
สองนี่
เจ็ดสอง
สอง
เป็นลางเนาะยายค่ะ
แม่นยายมากแห้งๆ
ค่ะ
อืม
ที่ได้ฝันว่าได้ขี่รถไปไกลเกิน
เกินให้เขาบอกให้กลับมา
ย่าน ย่านมาบ่ถือเขาก็เลยบอก
เขาบอกให้กลับมา
ให้กลับก็เลยคะ
อืม
ยายก็เลยยังย้ำตัวเก่า
นิ่งเลขตัวเก่านำ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็คือชวนเกิดเพิ่นกลับเอาให้เพิ่นตัดเองเอาซะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมยายก็ไม่เท่านี้ล่ะเนาะยาย
คุณยายก็คิดว่าเลขตัวเก่าสิขึ้นมาเนาะ
แม่นเพราะว่ากลับคืนมาคือเก่า
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าไปไกลแล้วก็บอกให้กลับคืน
แม่นเขาบอกกลับมาซะเขาว่า
ค่ะ วกมาทางเก่า
แม่นยายก็กลับมาทาง
ค่ะ
ค่ะคุณยายนี่ขี่
เก่า
บ้าน
รถไปกับไผคุณยาย
ไปกับน้องสาว
ไปกับน้องสองคน
บ้านนี้ที่ของ
แม่น
ค่ะ
ใจเลขตัวใหม่ก็คือขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ
งานยังของเพิ่น
ก็สิเพิ่มเติมในเล็กน้อยเนาะ
ก็เพิ่มเติมนั่นน่ะจะคือเอาตามยายยายว่าคือ
ค่ะ ที่เพิ่มเติมเข้ามานี่ก็คือห้าสอง เจ็ดสอง แล้วก็สี่สองเนาะ
แม่นลูกแม่นแม่นแม่น
อืมค่ะค่ะ
ตัวนั้นล่ะเติมตัวนั้นล่ะ
กันเนาะกันขึ้นกันลง
ค่ะ
กันไว้
สี่สองห้าสองค่ะ
แม่นกันขึ้นกันลง
แต่ว่าสำหรับเลขตัวเก่าของคุณยายนี่ก็คือว่า
ยังคือเก่า
ยังคือเก่ามั่นใจคือเก่า
ยังคือเก่ายายมั่นใจคือเก่า
เพราะว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ย้อนมาทางเส้นเก่านี่ก็ต้องเป็นตัวเก่าล่ะ
เลขตัวเก่า
ค่ะ
อื
คือตัวมันออกแล้วนั่นแหละแม่ก็บ่ฮู้นะให้เพิ่นพิจารณาเอา
ม ค่ะ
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 หรือว่า
มันย้อนขึ้นมาก็มาเฮือน
ค่ะ
คือเพิ่นสิซื้อจังไดก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คุณคุณยายนี่อายุเท่าใดเนาะค่ะ
จักยายสิว่าจังได หกสิบว่ามันสิย่างหกสิบเอ็ดได้ล่ะลูก
ค่ะ
ค่ะ
จะเอาหกสิบนั่นล่ะก่อนเพราะว่าบ่ทันถึงเดือนเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะหก
อีกบ่
ปีใหม่
สิบเนาะ
กี่เดือน
ก็สิเข้ามาเนาะก็สิเปลี่ยนพศ
แม่น
บัดนี้น้องสาวนี่อายุจักปีที่ขี่รถไปนำกัน
แม่น ห้าสิบแปด
อ๋อ
ย่างห้าสิบเก้า
น้องสาวนี่ห้าสิบแปดปีย่างห้าสิบเก้าปีเนาะ
แม่นเพิ่นเหยียบย่างเขาล่ะ
คันท่านผู้ชมทางบ้านมักก็ตัดเอาก็ได้เนาะสำหรับอายุของน้องสาวคุณยายหรือว่าอายุของคุณยายคันบ่มักก็เอาแต่ตัวเลขนี่ล่ะเนาะคุณยายเนาะ
จ้า จ้าจ้าเอาแต่ตัวเลขนะ
สี่ศูนย์หก เน้นสี่หกหกสี่แล้วก็กันไว้เจ็ดสี่เนาะ
แม่น แม่น จ้า
แล้วก็
บัดนี้หกกับเก้าตัวเดียวกันอยู่เลยเนาะ
ค่ะตัว
ค่ะ
ค่ะ
เดียวกัน
เออให้เพิ่นเลือก
แล้วก็เลขชุดใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามานี่เป็นเลขล่างนี่ก็คือห้าสอง เจ็ดสอง สี่สอง สองสี่
จ้า
เนาะคุณยายเนาะ
แม่นแม่น
ที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกเล็กน้อยเนาะ
ยายหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้
อืมค่ะ
อืมค่ะ
บ่มีเลย
เบิด
บอกว่าอันเอาสองห้าสองอันนี้กับเจ็ดสี่สี่เจ็ดก็บ่ยังจักใบได้ไม่ใช่เอาตัวอื่นเท่า
เบิด
ผัด
ค่ะ
เท่านั้นบ่
บ่มัก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมค่ะแม่บ่มักเนาะ
เนี่ยบ่มัก
ค่ะ
เราก็บ่อยากได้
บ่อยากได้ตัว
ค่ะ
ความฝันของคุณยายโค้งสุดท้ายนี่ก็คือ
ก็
คือว่าคันนิ่งเลขเก่าเนาะ
งานเขานิ่งเลขเก่า
ค่ะคันนิ่งเลขเก่าสิขึ้นมา
ยายคือคือเบิ่งจังนึงคือตัวเก่าสิมาบ่ยายผัดว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันต้องมาล่ะจักตัวหนึ่งจักสิแม่นตัวใดยายก็บ่ฮู้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มามันมาฮอดเรือนจังหูเมื่อ อืมกูคือฝันแนวนี้
อืมค่ะ
ยายว่ากูคือฝันแนวนี้บ่ เฮ้ยเลขกูให้ไปนั่นบ่ยายว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออขอโทษเด้อที่เว้าม่วนยายเว้า
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเลขตัวนั้นบ่ที่ให้ไปบ่ว่าคิดได้บัด
ก็คะนิ่งเนาะ
มันก็นิ่ง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แม่ก็ว่ากลับเส้นเก่าเนาะ
อืมกับเจนเก่า
ค่ะ
ทางก็งามงาม
เรื่อง ค่ะ สำหรับเรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีดอกจ้ามีเท่านั้นล่ะ
ค่ะ ถ้าบ่มีก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่ะส
ะ
ะ
วัสดีค่ะอยู่ดีมีแรงเด้อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของคุณยายจอยเนาะค่ะ คุณยายจอยนี่เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับน้องเนาะค่ะ ไปไกลๆเนาะค่ะก็มีคนบอกว่าให้กลับเมื่อเนาะค่ะย่านหลงทางเพิ่นว่าให้กลับเมื่อทางเก่าเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมกับตัวเลขของเพิ่นก็สี่ศูนย์หก สี่หกหกสี่ เจ็ดสี่ กะเพิ่นก็เน้นล่างตัวนี้ก็ห้าสองเจ็ดสองสี่สองสามสิบธันวาสองห้าหกหกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆแนวทางดีๆเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ